พี่แจมเชิญครับพี่ หวังว่าทุกคนครับจะฟินแล้วก็มีความสุขกันก็ชื่นชอบกันนั่นแหละ
ชื่นชอบ จริงๆหลายๆคนผมว่าเป็น
อืม
นาฬิกาเลเวอร์เป็นคนที่ชอบนาฬิกาอยู่แล้วแหละเป็นคนที่ชอบนาฬิกาอยู่แล้วแต่ว่าเวลาเราจะเดินเข้าไปดูอ่ะเรารู้สึกเกร็งๆว่าแบบเอ้ยเราไม่มีข้อมูลไม่
อืม อืมอืม อืมอืม
มีแบบข้อมูลอะไรเกี่ยวกับนาฬิกาที่จะเดินเข้าไปคุยให้รู้เรื่องเลยอ่ะก็จะเขินๆหน่อยแต่จริงๆผมอยากจะบอกนะว่าพนักงานทุกคนเมื่อกี้ไปคือน่ารักมาก
อืม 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 จริง
คือเดินเข้าไปถามได้เลยเราชอบแบบไหนมันมีก็จริงๆไม่มีใครรู้หมดทุกอย่างหรอกอย่างผมก็ชอบนาฬิกาแต่ผมก็ยังเป็นระบบใหม่ๆเงี้ยเรายังไม่รู้
ใช่ใช่ อืมอืมอืม
เราก็เดินเข้าไปถามเลยมีรุ่นไหนบ้างครับตัวนี้ระบบอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้มีความรู้มากขึ้นด้วย
อืม จริงครับพี่แจมครับก็วันนี้ขอบคุณพี่แจมนะที่มาทำให้งานเราเนี่ยมันดูมีสีสันมากขึ้น
ครับ ครับผม
และที่สำคัญเลยเนี่ยพี่แจมทำให้นาฬิกาแต่ละแบรนด์เนี่ยมันสะท้อนเอกลักษณ์ของแต่ละแบรนด์มาได้ชัดมากขึ้น สมมติอย่างผมดูไลฟ์เนี่ยผมเห็นแล้วว่ามันสวยแต่ว่ามันไม่มีใครใส่ขึ้นข้อให้ดูอ่ะ
ครับ ครับผม มันต้องลอง
ใช่
นาฬิกาต้องลองจริงพี่
ใช่ใช่แต่พอพี่แจมใส่ขึ้นข้อปุ๊บเนี่ยผมว่าลูกค้าเขาจะตัดสินใจง่ายขึ้นแล้วเขาก็จะเห็นภาพแล้วอ๋อโอเคถ้าลุคแบบนี้จะใส่ไงเขาจะได้แบบเลือก
ครับ ใช่
mix and match ได้
คือนาฬิกาก็เหมือนคู่อยากจะรู้ก็ต้องลองครับ
นี่ เป็นไงล่ะ
บอกแล้วไปนู่นมากลับมาจะมีมุกมาให้
สุดยอดนะครับผมยิ่งแบบหน้าร้อนแบบนี้ด้วยก็ต้องมีนาฬิกาดีๆสักเรือนหนึ่งเนาะหน้าร้อนต้องยกให้เมืองไทยนะแต่ถ้าน่ารักกว่าใครต้องยกให้พี่แจมเนี่ยแหละ
ครับ
อ่ะเอางี้ พี่แจม
ครับ
เรา พูดถึงโปรก่อนที่เราจะปิดไลฟ์กันเพราะว่า
อ่าฮะ
เดี๋ยวเราจะให้พี่แจมพูดโปรฝากผลงานแล้วก็เราจะล่ำลาแฟนๆที่กำลังชมไลฟ์อยู่
ครับผม
แต่งานยังไม่จบนะครับอย่างที่บอกไปว่าไฮไลท์วันนี้เราต้องการ10 คน
ครับ
ที่จะขึ้นมาได้ถ่ายรูปใกล้ชิดกับพี่แจม
เฮ้ย10 คนเลยนะ
ใช่แล้ว
กับเวที
ถูกต้องถูกต้องครับ
อัน size mini ของเรา
แน่นอนนะครับผมเอาแหละคุณผู้ชมครับที่กำลังชมไลฟ์สดอยู่นะวันนี้ขอบคุณทุกคนด้วยที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมปั่นเทรนด์ทวิตให้พี่แจมด้วยนะครับวันนี้พี่แจมก็มาทักทายแฟนๆทุกคนผ่านทางไลฟ์สด
ครับ ครับผม
ในโรบินสัน Department Store ใน Facebook Fanpage นะครับฝากโปรโมชั่นด้วยนะครับสำหรับงานโรบินสัน
ครับ
The Ultimate Watch Fair 2023 นะครับเราจัดกันที่แฟชั่นไอแลนด์ชั้น 1 ใครที่สนใจครับเรียนเชิญได้เลยกับโปรโมชั่นสุดพิเศษนะวันนี้เรามีส่วนลดให้สูงสุด
ครับ
30%
ครับผม
นะครับแล้วก็เป็นคูปองดิจิตอลครับมูลค่า 5,900 บาท แล้วก็อย่าลืมด้วยเพราะว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยเมื่อกี้เราคุยกันแล้วว่าเขามีทั้ง on top
ครับผม
5% แล้วก็มีสมัครเป็น
นะ
Line Official เป็นสมาชิกเขาก็ลดอีก 10% คือแต่ละแบรนด์เขาพร้อมใจกันขนโปรโมชั่นพิเศษมาเยอะมาก
โอ้พลาดไม่ได้
และที่สำคัญครับบัตร
ใช่อ่ะ
Central The One บัตรนี้ใครที่ถืออยู่นี่ได้รับ cashback ได้รับส่วนลด on top อีกเพียบเลยสูงสุด 30%
โอ้โหเรียกได้ว่าซื้อได้นาฬิกากลับไปเรายังได้ cashback กลับไปอีก
จริงครับจริงครับพี่แจมครับแล้วก็ใครที่แบบว่ารักกาแฟนะเรามีโค้ดคาเฟ่ครับสำหรับคุณลูกค้าที่ช็อปครบ 7,000 บาทรวมใบเสร็จก็ได้ครับไปรับกาแฟสกัดเย็นหรือว่า cold brew ได้ในงานเราได้เลยนี่เป็นโปรโมชั่นภาพรวมทั้งหมดนั่นเองครับเอาแหละพี่แจมล่ำลาแฟนๆที่ชมไลฟ์สดอยู่แล้วก็ฝากผลงานนิดนึงครับพี่
ครับ ครับผม โอ้โหไม่อยากลาเลยอ่ะมานี่ได้ไหม
เนาะ
ตามมานี่เลยได้ไหมอ่ะ
ไม่พี่แจมก็ต้องบอกว่าไม่ได้ลาธรรมดาแต่เป็นลา you nerve love you นะไง
เฮ้ยอ่ะ เอาแล้วไปซะแล้วมุกเมื่อกี้นี้
อ๋อพี่แจมจะเล่นเหรอลืมมันไปซะอ่ะพี่แจมเอาใหม่
อ่ะ โอเคครับก็ขอบคุณนะครับที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ตอนเปิดไลฟ์ตอนแรกนะครับหวังว่าทุกคนก็คงมีนาฬิกาในใจของตัวเองที่อยากจะมาช็อปกันแล้วนะครับยังไงก็สนใจก็มาได้ที่นี่เลยครับงานโรบินสัน
ครับพี่
The Ultimate Watch Fair นะครับที่นี่โรบินสันแฟชั่นไอแลนด์นะครับก็มาเลือกชมมาเลือกช็อปกันได้เลยนะครับเยอะแยะไปหมดเลยตามไลฟ์สไตล์ของตัวเองนะครับว่างๆก็มานะ
แฟชั่นไอแลนด์ใช่แล้ว ใช่แล้วแล้วก็งานของเราจะจัดไปจนถึงวันที่2เมษายนตั้งแต่วันนี้เลยนะ
ครับผม ครับ
ยาวๆไปเลยเอาผลงานนิดนึงไหมผลงาน
ครับ ผลงานตอนนี้เหรอ
ใช่ทุกคนรอมากว่าแบบเฮ้ยเมื่อไหร่จะมีอัปเดตมาใหม่เรื่อยๆอ่ะพี่
ก็ยังเหมือนเดิมยังเหมือนเดิมตอนนี้ก็ มีซีรีส์เรื่องใหม่กับพี่ฟิล์มครับเดี๋ยวรอ
ไม่จริงๆเนี่ยวันนี้ทุกคนน่ะเอากล้องดิจิตอลมาทำไมจริงๆพี่แจมเขาไม่ชอบถ่ายกล้องดิจิตอลเขาอยากถ่ายกล้องฟิล์มมากกว่า
เฮ้ย เรียกว่าพี่ฟิล์มไปทุกงานแล้ว
รีบกลับไปเปลี่ยนซื้อกล้องฟิล์มเลยนะทุกคน แล้วไงต่อนะพี่ก็เดี๋ยวมีผลงานมาเรื่อยๆแน่นอน
ครับ ครับเดี๋ยวมีผลงานไปเรื่อยๆเดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับแล้วก็เพลงนะสงสัยโลกอยากให้เรารักกันก็ไปฟังกันเยอะๆนะครับรอ2
ครับ
ล้านวิวอยู่แล้ว รออยู่
ใช่แล้วนะครับผมยังไงก็
เปิดกันเยอะๆเลย
แน่นอนครับยังไงก็ผมเองในฐานะแล้วก็เป็นตัวแทนของโรบินสันดีพาร์ตเมนต์สโตร์นะก็ขอให้พี่ฟิล์มครับงานเยอะๆอยู่แล้ว
ครับผม พี่แจมพี่แจมพี่แจม
ไม่ใช่ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ไปแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หลุดไปแล้ว
ถึงจะเป็นพี่ฟิล์มกับพี่แจมก็เป็นคนคนเดียวกัน
โอ้โหไปไม่เป็นเลยผม
ก็นะพี่แจมเองเนี่ยก็
ครับ
นั่นแหละนะครับเมื่อกี้พูดถึงไหนนะพี่
นั่นแหละนั่นแหละถึงไหนแล้วลืมไปแล้วผลงาน
ก็จะบอกว่า ผลงานพี่แจมก็ขอให้พี่แจมเนี่ยงานเยอะๆขึ้นเรื่อยๆนะแล้วก็ขอให้แบบว่าสุขภาพแข็งแรง
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ขอให้มีแฟนๆแบบหูแฟนๆพี่แจมน่ารักทุกคนเลยอ่ะน่ารักมันมากเลยปรบมือหน่อยแล้วขอให้มีคนรักพี่แจมมากขึ้นเรื่อยๆขอให้คนแบบตาม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
follow Instagram เยอะมากขึ้นเรื่อยๆ
ขอบคุณครับผม
ใช่ไหมครับแล้วก็
รอ300,000 วิ300,000 follow อยู่ครับตอนนี้ <laughs> ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
พี่แจมบอกเขาไปเลยว่าไม่ต้อง follow หรอก IG แค่ falling in love with me ก็พอแล้ว นะขอให้พี่แจมงานเยอะๆนะพี่สุขภาพแข็งแรง
แม่แต่ละมุกที่มา
นะครับพี่แล้วก็ที่สำคัญเลยขอให้พี่แจมนะครับผมมาเดินช้อปปิ้งนาฬิกาในงานเราด้วยนะพี่เพราะว่าพี่แจมเองก็เป็นสายแบบสะสมนาฬิกาเหมือนกัน
ได้ครับ ได้เมื่อกี้นี้โอ้โหเพลินตามาก
นะ โอเคนะครับผม
อยากมีสัก 2 ชั่วโมงจะได้เดินคุยกันนานๆ
ได้เลยได้เลยครับพี่แจมยินดีครับงานมียาวๆจนถึง2เลยพี่
ครับ ขอบคุณครับพี่ครับ
ครับผมเอาแหละบ๊ายบายนะครับสำหรับแฟนๆที่กำลังชมไลฟ์สดอยู่ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเช่นเดียวกันถ้ามาได้รีบมาด่วนๆเลยนะโอเคครับผมบ๊ายบายครับเราปิดไลฟ์ไปพร้อมๆกันครับทุกคนครับโบกมือบ๊ายบายหน่อยเลย
ครับ บ๊ายบาย
ขอบคุณครั
ขอบคุณครับขอเสียงให้พี่จีหน่อยครับ
บขอบคุณ อ่ะ